สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับมาพบกับผมใน คลิปที่2นะครับคลิปนี้จะมาดูนก เชลยนะครับ แล้วก็ดูนกต่อดูนกฝึกว่า มีกี่ตัวนะครับก็เยอะอยู่ครับอาจารย์ ท่านบอกว่ามีประมาณ เกือบ20ว่าอย่างนั้นนะครับก็เลยมาดู กรงรวมก่อนครับพี่น้องครับนกดูเป็นนก ตีนภูเขานกที่ผมดูส่วนมากจะเป็นนกโซนทรงเล็กๆครับ นกภูเขาเนี่ยจะมีแบบ ส่วนมากจะทรงเล็กนี่แหละครับทรงนี้เลยนะครับซะส่วนใหญ่ นะครับก็จะเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ไม่ ได้เกี่ยวกับเสียงนะครับบางทีตัวเล็กนี่เสียงใหญ่มากก็มีนะครับ บางตัวเสียงใหญ่บางตัวเสียงเล็กก็ตามตัวแต่ว่า มันอยู่ที่โซนครับโซนนกถ้ามันตัวเล็กนะครับมันก็จะ มีเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันตัวเล็กเฉยๆนะครับ เนาะอันนี้ดูยากครับดูยาก นะว่าเสียงอะไรยังไงนะครับถ้าเป็นตระกูลที่มันเป็นตัวเล็กแล้วนี่คือ เล็กก็เสียงใหญ่เล็กก็เสียงกลางนะครับตัวเล็กก็ เสียงเล็กอย่างเงี้ยนะครับมันเลยดูยากนิดนึงนะครับอันอยู่ในกรงนี้มีอยู่3ตัว ด้วยกันนะครับผมสำหรับ นกท่านต่อได้นะครับ นี่ใส่กรงรวมนะครับ แล้วก็เราจะพาไปดูนกต่อครับพี่น้องครับ ครับนพงศ์ครับผมสวัสดีอีกรอบนึงครับผมทีนี้ดูนกต่อนะทีนี้ อาจารย์แหลมนะขอเป็นพนักงานเป็นคอนวอยให้หน่อยวันนี้ นะไหนๆนกก็หลุดแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวพามาหาใหม่ นะครับนพงศ์ครับตัวนี้เป็นนกที่แบ่งมาใช่ไหมครับนพงศ์
ครับ
เอามาดูตัวก่อนนะครับ ตัวนี้แบ่งมาจากเป็นนกภูไหมหรือว่านกทามหรือนกโคกนะพงศ์
นกผู้กันแล้วถ้าซื้อมาตั้งแต่พุ่นได้ละบ้านโสแคน
โอ้ โอ้ครับเป็นนก ตัวหลักตัวแรกเลยเนาะแต่ก่อนเนาะ
ครับ
หมานไหมตรงตัวนี้นะพงศ์
ตัวนี้ละ
หรือยังไง
นี่ตัวนี้ละตัวหลัก
ตัวหลักคือตัวนี้เลยนะตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ตัวนี้นะครับ
เสเลยหลายๆนี่ก็มีแต่มัน ก็บางนั้น
ครับ
หมดขึ้นเลยนะพงหมดเลี้ยง
ฮะ
หมดขึ้นตุ่ม
ครับก็ เป็นตัวหลักนะครับกี่กุกครับนกตัวนี้
สองกุ๊กหอย
อ๋อสองห้อยนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคูเสียงอะไรอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเอาเทียบ นะครับ เป็นไงอาจารย์แหลมทำไม ก้มดู
บ่ว่ามันเสียงนี่คนแมว
อ๋อครับผม อันนี้ตัวหลักนะครับตัวหลักของนพงศ์นะครับตัวหลัก นะครับตัวแรกนะครับโอ้ต่อไปนี้เริ่มเปิดแล้วครับเพราะว่าจะดูนก เริ่มคูแล้วครับผม จารย์แหลม เอาอีกตัวกรงขาวๆ มาดูหน่อย ตัวนั้นน่ะ เหมือนได้ยินครูอ่าง ใช่ไหมน้าพงษ์
ครับ
อ่างกี่คำตัวนั้น
ราคาเรียกกับสองคำ สองคำ
สูงสุดเท่าไหร่ สามเหรอครับ
สองคำ สามคำ
โอ้ สามคำนะครับ เอาละครับ มาดูอีก
เรานิยายมันตัว บางนั้น เทศไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
ฮะ ยังไงนะครับ
เห็นเราไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
โอ้ หมายถึงว่าเวลามันปล่อยคารม
ครับ
ครับ เป็นไง
มันสิแล้ว นกมวยบาสีมันมักมัน
อ้าว ให้ลองฟังเสียงดูทีนี้นะครับ เสียงเล็กครับ นกต่อหลัก ตัวนี้เสียงฮ้องดีเนาะ นะ อาจารย์แหลม ครับ เสียงฮ้องดี เอา เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับ มาดูตัวนี้ ตัวนี้มาจากไหนนะ ผมเอาแบ่งมาจากไหนครับนี่
แบ่งมาจากพ่อใหญ่นาย
โอ้ ครับผม จากทีมงานของน้าพงษ์นะครับ นี่นะครับ ครูอ่างสูงสุดสามคำนะครับ น้าพงษ์บอกประมาณสามคำนะครับ ด้วยกัน อันนี้คือนกต่อนะครับ ที่เป็นนกที่แบ่งมานะครับเนาะ เอา ต่อไปทีนี้เหลือนกฝึกใช่ไหมครับ
ครับ
นกฝึกสองตัวที่เป็นนกที่น้าพงษ์คัดเองเชลยพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เชลยตัวไหนเนี่ยน้าพงษ์
ตัวนี้เชลยตัวนี้
ครับ แล้วตัวนั้นล่ะครับ ตัวนั้น
ตัวนั้นเชลยตัวนี้
โอ้ เชลย เอาทีนี้อาจารย์แหลม เอามาเลยดูเลยครับ เราดูนกใหม่บ้างทีนี้ หลังจากดูนกต่อแล้วนะครับ นี่ตัวหนึ่งนะครับผม
ตัวหนึ่งเดี๋ยวลง
ครับ หนึ่งตัว เป็นนกโซนนี้เนาะ น้าพงษ์
ครับ
ครับ เป็นนกนี่แหละ แก้วต่อได้แถวเนี้ยครับ เอามาเลยครับ เอามาสามตัวเลยที่มาคู่ใส่กันสามตัวเลยครับ ฟังเสียงเลยทีนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ น่าจะจัดจ้านอยู่ครับนก หลังจากที่ดู
บ่เคยเทียบกันจักเทื่อเด้อล่ะ
<laughs> อากาศมันร้อนครับพี่น้องครับ นกก็ เป็นธรรมดา ผมว่าเอาตัวอ่างนะอาจารย์แหลมมาผมว่ามันถึงจะคูนก
ตัวอ่างมาใส่จังสิคู่
ครับ ดูครับปีก็หลุดล่วงไปด้วยครับดูครับ นก ขั้นเนื้อขั้นตัวนะครับนก มันจะเอาอยู่ครับนกเพียงแต่ว่ามันขาดตัวเปิดครับ ขาดตัวเปิดขาดตัวเปิด ครับ ครับตั้งกลางเลยอาจารย์แหลมใส่ ตรงกลางเลยนะครับ จัดแน่ๆนะทีนี้ ครับผมอากาศร้อนครับพี่น้องครับนก มันไม่อยากคูครับดูแค่ขนาดยืนเฉยๆนะครับนี่ ขนาดยืนยังหอบนะครับนกหอบนะครับ ร้อนจริงๆ
นกต่อบอก เอา
อ่อนแห้งนก
ถ้าได้คูแล้วคูยาวเลยครับทีนี้ โอ้โหนกคูยาวอาจารย์แหลม คูเนียมากครับนก
ให้บอกว่าเบิ่งปากมัน นก
เอาล่ะพี่น้องครับ มันเหนื่อยครับผมขนาดคนดูก็ยังร้อนเลยครับผม อันนี้นก นะครับเอาเก็บเลยครับผมแล้วดูสองตัวนี้ยังไม่ได้ดูตัว นะครับ ตัวนี้เฉลยตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นะพงศ์
ครับ
ครับตัวกรงขาวก็เฉลยเจ้ากรงขาวเขาเจ้าอ่างนะครับ เอามาดูตัวกันหน่อยนะครับนก เป็นนกตรงนี้เนาะนกตีนภูนี้เนาะนะพงศ์
ครับครับ
นะครับ
นกผู้นี่ล่ะ
ดู นะครับนกตัวนี้นะ คูยาวมากครับนก คูยาวจริงๆ นี่แหละ สีแดงแป๊ดเลยเนาะอาจารย์แหลมเนาะ ครับ เป็นนกสองกุกห้อยนะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ
ตัวนี้จึงเป็นหลิ่วห้อย
อ๋อ ตัวนี้เป็นหลิ่วห้อย
ครับ
ครับ หลิ่วเยอะไหมครับ น้าพงษ์ เยอะไหม
มันเป็นช่วง ห่าลางเทื่อมันสิเป็นช่วง แต่มันหลิ่วมันก็หลิ่วยาว แต่มันกุกก็กุกยาวเป็น
อ๋อ เป็นแบบนั้น
ครับ มันสิบ่
นะครับ เป็นช่วง ไม่ได้แบบว่าสลับกัน
บ่ครับ
ครับ บางทีเหมือนหลิ่วตันเลย
ครับ
หลิ่วยาวไปเลย
ยาวไปแล้วก็
นะครับ
บางยามขึ้นกุกก็กุกยาวไปเลย
ครับ ครับ อ๋อ อันนี้ได้อยู่ฝั่งเดียวกันไหมครับน้าพงษ์
ครับ ฝั่งเดียวกันครับ
นกฝั่งนี้ใช่ไหมครับนี่ ฝั่งนี้เนาะ
ครับ
ครับผม เอามาดูตัวหน่อย อันนี้หลิ่วห้อยนะครับ ไม่ตันนะ ดูตัวซะหน่อยนะครับ นก เป็นไงอาจารย์แหลมตัวนี้ อาจารย์แหลมชอบตัวไหนล่ะนี่ นกสองตัวนี้
สองตัว ชอบนกตัวนั้น
ฮะ
ชอบนกตัวนั้น
นี่ชอบเสียงนะครับ ชอบเสียงกับชอบมันคูนะครับ นกอะที่
ตัวนี้ก็งาม ผมมัก
อาจารย์แหลมชอบนะ นกหลิ่วจะเป็นแบบนี้แหละ จะเปรียวนิดนึง
แม่น
นกหลิ่วนะครับ
นิสัยก็เป็นจังซี่แหละ
ครับ น่าจะแหลมๆหน่อยนะครับ ก็จะดิ้นด้วยนะครับ อ้าว นี่แหละครับ นกของน้าพงษ์นะครับ ก็โดยประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งเป็นยังไงนะน้าพงษ์ ลองเล่าตัวนั้นนะ ติดเหยี่ยวยังไงนะครับ ตอนแรก
ติดเหยี่ยวตอนแรกไปใส่ ปีนี้ตอนแรก ตึกแต่ปีกายตัวนกตัวนั้น
ครับ
ปีนี้เราไปใส่มันถืกเหยี่ยว
โดนเหยี่ยว
ครับ ก็ได้ตัวเดียวตัวปีนี้ก็
ตกใจไหม โดนเหยี่ยว หลังจากโดนเหยี่ยวมาน้าพงษ์
ก็ตกใจอยู่ ไปใส่เบิ่งถืกนกแล้วตกใจ ถืกนกแล้วมันดิ้น พอนกเหยียบมันดิ้นบ่คูเลย พอนกกันป่าเหยียบ
อ๋อ ซึ่งไม่เคยเป็นอาการแบบนี้มาก่อน ก่อนที่เหยี่ยวจะเข้าใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
เป็นเดียวกันกับบักสองผม
ครับ คือเหยี่ยว
ถืกกับคู่ด้วยกันเด้ เขามากับคู่ด้วยกัน อยู่คู่ด้วยกันนกป่า บาดนี้มันกกไม้คนละกกกัน มันยืนอยู่กกพุ้น กกแห้งพุ้น
ครับ
มันโดดลงใส่บะเนียดเลยตัวนกกันป่า เพราะฉะนั้นคู่กันกับคู่ยาวกัน คู่อย่างเดียวนะ ครับ ถ้าจะคู่
ทีนี้พอเหยียบปุ๊บนกตัวนี้ตื่นเลย ตกใจดิ้นไปเลยใช่ไหมครับ
เออ พะเนียดลั่นกับไอ้เจ้านี่โดดเลย
ดิ้นปันถือกันแล้วปุ๊บ
ดิ้นปุ๊บบึ้มบึ้มบึ้มเลย
เศร้าเอง ครับ เดี๋ยวก็เศร้าเป็น ของผมเป็นด้วยกัน
กลายเป็นว่าตกใจ
บ่เศร้าแล้ว มันโดดแล้ว ตอนนั้นมันตื่น
ครับ แต่
มันใหม่ แต่มันได้อาทิตย์เดียวนึงเนาะ เอาไปใส่
แต่บอกเลยว่าเสียอาการแน่นอนเนาะ ใช่ไหมครับ เสียอาการนกแน่นอนนะครับ นี่แหละประเด็นมัน ครับ ก็มาดูอีกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ โอ้โห อากาศร้อนมากนะครับ กล้องผม ถ่ายทำแล้วมันตัดนะครับ มันร้อนนะครับนะตัวนี้เป็นนกใหม่เนาะนพงศ์
ครับ
ได้อายุเท่าไหร่แล้วครับ นกตัวนี้
อายุขวบ
ขวบเนาะนกภูเหมือนกันครับภูตรงนี้แหละนะครับ นี่หนึ่งตัว ฝั่งนู้นก็มีนกเชลยอยู่ประมาณกี่ตัวนะนพงศ์ประมาณ
ห้าตัว
4-5 ตัวผมไปดูแล้วนะครับ ซึ่งเป็นนกใหม่อยู่ก็คงจะไม่ได้ไปดูเพราะว่าผมไปดูแล้วล่ะนะครับ ก็มาดูนกอย่างนี้เลยนะครับ นกที่มันพร้อมที่จะขึ้น พร้อมที่จะอะไรแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้คือปีหน้า
ครับ
ใช่ไหมนะพงษ์นกตัวนี้นกปีหน้าเนาะ
ครับ
ครับผม
ฝนตกนี่ก็เมื่อวานเขานี่ก็ใส่ได้แล้ว
ใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองผมว่าลองเทียบคูเนี่ยผมว่ามันจะคูอยู่นะนกนี่ถ้าเกิดมีตัวหนึ่งเปิดนะแต่ว่ามันจะเปิดให้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้นกก็ห่มคุมกันทะเหลือเกินนะครับ มันร้อนนะครับ ร้อนจัดมากนะครับเอาทีนี้นะครับ ลองดู
มันลงขยับเลยเดี๋ยวละตัวนั้น
ครับ ถ้าตัวหนึ่งเปิดนี่ผมว่าเอาแน่นอน ต้องเอาตัวอ่างมาครับแน่นอนเลย เอาแล้วยกแล้วยกอีกนะครับ นก ถ้าเป็นไก่นี่มันปวดหัวแล้วครับวินเวียนศีรษะแล้วนี่นะครับตัวอ่างมาครับเอาอ่างมาคูหน่อยโอ้ต้องดูต้องฟังเสียงครับนกตัวนี้เอาโอ้โหนกหอบครับพี่น้องครับ ครับดูครับนกหอบมากเลย
ยืน
ครับ ครับเอาไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าสวยอยู่ครับนก ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าอากาศร้อนนะครับ นกไม่ค่อยคึกครับ ช่วงนี้นกถ้าเป็นอยู่ตามป่ามันก็จะเข้าพุ่มนะครับ เข้าพุ่มพักเข้าพุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ประมาณนี้แล้วกันพี่น้องครับ ก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับนพงศ์ครับผมไปก่อนครับนพงศ์ขอบคุณมากครับ แล้วก็อาจารย์แหลมนะครับ วันนี้ทำบุญไปหนึ่งตัวนะครับ